คอกเมืองคงฟาร์มครับอยู่ที่ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลครับ เพิ่นมี น้ำเชื้อ ทั้งหลอดจริงทั้งสมจริงทั้งหลอดด้วยครับพี่น้องครับ นี่รายละเอียดผมสิใส่ไว้ในคลิป อันนี้งัวตัวนี้อยู่อำเภอราษีไศล สูง1.70 เมตรกว่าๆพ่อพันธุ์ดูแข้งขาเรา โอ้หาบ่ หาไม่เจอแล้วครับวัวใหญ่ขนาดนี้ นี่คอกมันอยู่นี่ครับนี่ คอกมันอยู่นี่นี่ เป็นไอ้ ปศุสัตว์อำเภอเก่า เป็นเกษียณแล้วล่ะครับผม โอ้ยมันกินหญ้าอันหญ้าขนเฉยเลยวะไม่ บ่ย่านปัก มึงวันคือต้อมลายเดี๋ยววะ สวยครับใหญ่ๆเลยครับ วันนี้โชคดีไม่ได้ออกสนามนะพี่น้องครับฝนมันตก ผมเลยไม่ไปเนี่ยยโสธรนะ ฝนมันตกครับช่วงนี้การเดินทางไม่ค่อยสะดวกก็เลยไม่ได้ไปครับ เอาไว้วันไหนที่ ฝน ไม่ตกก็จะได้ไปให้พี่น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องดูกัน อย่าไปกินได้ยานะนี่ โอ้โหหญ้าน้ำมันสัตว์เลยเว้ย หญ้าน้ำมันไม่กลัวเลยมันกินได้เลยครับ ดูไทยเราก็ดีครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพ่อพันธุ์ ไม่มีที่ติไม่มีตำหนิเลยพี่น้องครับบางทีละสูง1.70 เมตรไปปลายอยู่ละ สมส่วน กินถั่วแล้วเว้ย เหยียบตะปูซะเนาะไปอยู่หันน่ะออกมาออกมา ปูอย่างไรคือมัดไปหันเนาะ พ่อพันธุ์บามันใหญ่ใหญ่